ไอ้หนุ่มจากที่ไหนนี่
กูครับ
บ้านปังกูนี่
ครับ
มาโดยรถ เวฟ สีแดงเนาะ แดงดำเดี๋ยวเนาะ อืม เอ็งมาเพื่ออะไรครับ
เอาเบาะปาดครับ
เอาเบาะปาด
ครับ
ของอะไรครับ ของอะไร
กิจครับ
ของกิจนี่
ครับ
อ๋อ และรถไอ้นายปีอะไรบอกมาสิ
สองพันยี่สิบเอ็ดครับ
อ๋อถูกต้องงั้นพาพาไปเอา เบาะกิจนะครับกำลังจะขาย อ่า อ่าน่ะไหนอันไหนอ่านว่ากิจนี่ลองบอกสิ อันนี้ใช่ไหม
ไม่
ไหนอันนี้อันนี้อ่านว่าอะไร
ไม่รู้
<laughs> เอ็งลองอ่านอันนี้สิอะไรนะ
ไม่รู้
เราไม่ได้เอาเนาะ เราเอาอันนี้ใช่ไหม
ครับ
อันนี้อ่านว่า
กิจครับ
เออกิจแล้วอะไรอีกนั่นน่ะ
กิจเหมือนกัน
เล็กๆและไอ้ไอ้เลขอะไรเรซซิ่งอะไรของมัน
เรซิ่ง
เรซซิ่งอะไร
ซิ่งโปร
เออเอ็งเก่งเถอะวะ เอาเอาออกมาไหนสองพันยี่สิบเอ็ดตัวไหน อ่าใช่ไหมครับ
ครับ
อืม ทำไมนายอ่านกิจออกเรียนมไหน
มสองครับ
อยู่ที่ไหน
จระเข้
อ๋อเอาจ่ายเงินเลยครับ <laughs> โอ้ยซ่อนอะไรข้างล่างโอ้ยเก็บมาด้วยนะครับเขาซ่อนเงินเหรียญครับ <laughs> ไอเรื่องโมจิเฮ้ย
นั่นแหละ
ไม่ขาดนี่
ครับ
เอ็งเอ็งไปไปเร่งแม่มานี่นี่
ไม่ไปอ่านหนึ่งปุกออมสิน
เอ็งหยอดนี่
ครับ
แน่นอนแต่ว่า หยอดจนได้เบาะเนาะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูบอลว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวจะลดให้หน่อยเพราะเอ็งอุตส่าห์หยอดออมสินมา เอ็งมีเงินในกระเป๋าอีกไหมนี่
มีครับ
อันไหนลองเคาะดูสิ มีเท่าไหร่วะโอ้เยอะอะไรไม่รู้สิ ว่านี่หยอดได้เยอะนี่วะเอ็งหยอดมาแล้วเท่าไหร่
สิบบาท
ยี่สิบ
สิบบาท
อ๋อยี่โอ้สิบบาทแล้วมันนาน โอ้ไหนเปิดดิ อ๋ออันนี้อันนี้กะว่าจะเอามาให้แต่แต่แต่ทางร้านลดให้ใช่ไหม
ครับ
เอออ่างั้นนี่แหละ งั้นลดให้ไหนแบมือมาอีกให้เอามาทั้งหมดอ่านะครับพอดีสงสารเด็กน้อยเอาอันนี้นี่ คือเอามาจ่ายนะครับแต่ว่าลดให้นะครับเอาแล้วก็จะลดให้อีกเอาไปเอาไปคืน เอาเอาไปหยอดคืน
ครับ
เออเอาโอเคไป เดินทางปลอดภัย
ครับ
อืม เด็กจากบ้านปังกูนะครับเอ็งอยู่ตรงไหน
ที่ว่านั่นแหละ
ในหมู่บ้านนี่ ผู้ใหญ่บ้านชื่ออะไร
ยายดำ
ผู้ใหญ่ดำ ไม่เลย อ๋อ
ใหญ่ทำไม
อ๋อผู้ใหญ่ใหม่ อ่ะหยิบเบาะเอาไปเลย อืมดูครับผมเออแน่นอนไป เอ็งเอาเหรียญไปหยอดไว้คืน ถือยากไหมนั่นน่ะ เอาไปได้ไหม